ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของกระแสแฟนบอลนะครับที่ติดตามทีมชาติไทยคือโอเคเราเห็นกันอยู่ว่าเวลาเตะที่กรุงเทพเนี่ย สรุปแล้วนะ ผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยมีผลมากนะกับการรับชมในกรุงเทพคือถ้าผลงานดีกระแสมาคนก็อยากดูแต่ถ้าเกิดว่าผลงานไม่ดีก็จะสังเกตเลยว่าบัตรในเกมต่อไปเนี่ยมีผลทันทีนะการจะจำหน่ายบัตรเนี่ยก็เป็นเรื่องยากโอเคอาจจะเป็นลุ้นหน้างานในช่วงก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยก็อาจจะพอได้เห็นกันบ้างนะครับว่าคนให้ความสนใจแต่พอไปต่างจังหวัดเนี่ย คือมันไม่ได้ต้องสนใจกับเรื่องของผลการแข่งขันเลย คือขอแค่เป็นทีมชาติไทยไปหรือแม้แต่เป็นแค่สโมสรดังๆไปนะเราสังเกตกันดูนะเราอยากเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังกันว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากในกรุงเทพเพราะอะไรก็เพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศ กับฟุตบอลที่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์คือต้องยอมรับนะครับว่าทีมต่างจังหวัดเนี่ยคือเขาก็จะมีทีมของตัวเองอยู่ บรรดานักเตะต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ดาวดังมากมายหรือว่าถ้าเกิดเป็นนักเตะดังๆก็ถูกสอยตัวเข้าไปอยู่ในลีกใหญ่ซึ่งลีกใหญ่ตอนนี้มันยังไม่ได้กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับอย่างทีมที่ใต้เองเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าที่สงขลาเนี่ยยังไม่มีนะไม่มีทีมที่ขึ้นไปในลีกสูงสุดคือเคยอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยืนระยะไม่ได้แล้วก็ทีมในภาคใต้อื่นๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าจะใกล้ๆใต้หน่อยก็คือประจวบถูกไหมครับแต่ว่าโอเคการเดินทางมันก็ไม่ได้ง่ายดังนั้นเนี่ยพอมันมีกระแสของทีมชาติเนี่ยสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามเนี่ย คือมันปลุกได้จริงๆในเรื่องของกระแสความนิยมที่จะเช็คเลยว่ามูลค่าทางการตลาดของทีมชาติไทยยังอยู่ไหมคำตอบคือยังอยู่แต่ถามว่าคนที่ดูแลสิทธิประโยชน์หรือว่าสมาคมเองเนี่ยมองเห็นจุดนี้ยังไงในการจะเอามากระตุ้น ซึ่งการกระตุ้นพวกนี้ของทีมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันในสนามอย่างเดียวแต่เราก็เห็นกันอยู่ว่าการเดินทางไปถึงเป็นยังไง คนนะครับไปรอต่อแถว รับนักกีฬาบางคนแค่อยากเห็นบางคนอยากจับมือบางคนอยากขอลายเซ็น อันนี้ก็เป็นภาพประทับใจที่ผมว่า จะอยู่ในความทรงจำของนักเตะทีมชาติบางคนอาจจะไม่ได้ดังเพียงพอบางคนแฟนบอลยังไม่รู้จักเลยนะครับเพราะว่าเขาดูทีมชาติเนี่ยก็จะเห็นนักเตะอาจจำได้แค่บางคนเท่านั้นหรือว่าอาจจะจำได้รุ่นเก่าๆแต่แค่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือเสื้อทีมชาติเขาก็อยากไปสัมผัสบรรยากาศนักเตะเองก็จะได้แรงบันดาลใจในการกลับไปกระตุ้นตัวเองได้ว่าเฮ้ยบรรยากาศทีมชาติมันอาจจะคนละ feel กัน กับฟุตบอลสโมสรอันนี้คือภาพที่ผมคิดว่าอยากเล่าแล้วก็แชร์ให้ฟังนะครับนักเตะที่คนอยากจะพูดคุยเยอะก็แน่นอนมิเคลสันชนาทิพย์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คนอื่นแหละที่ก็มีอยู่ปะปายเหมือนกัน แม้แต่บรรยากาศที่เปิดให้แฟนบอลได้ดูการซ้อมผมชอบไอเดียนี้นะคือต่อให้คุณซ้อมแบบปิดเนี่ยยังไงคนก็ไปดูดีดังนั้นก็เปิดซะแล้วก็ขอความร่วมมือวันท้ายเนี่ยเป็นการซ้อมปิดเพื่อเก็บตกรายละเอียดต่างๆ คือสิ่งที่ทีมชาติไทยไปเนี่ยนี่แหละครับ เรื่องสำคัญกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเพราะว่าก็จะมีคนตามไปดูด้วยเพราะคนดูบอลเนี่ยจะเป็นคนชอบเดินทางก็เป็นกลุ่มหนึ่งคนในท้องที่ที่สงขลาจังหวัดใกล้เคียงก็มาแล้วเป็นจุดที่2และก็ที่มันจะต้องเติมเต็มมากๆเลยคือการไปของทีมชาติไทยจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและก็แฟนฟุตบอลบางคนเป็นนักบอลระดับโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็จะมีโอกาสได้ไปดูนะครับว่าเฮ้ยเทคนิคในการซ้อมของทีมชาติมันเป็นยังไงซึ่งทีมชาติเนี่ยมันต้องเป็นที่สุดโอเคแหละรวมตัวนักเตะในตอนนี้ปรับเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชวิธีการซ้อมของอิชิแบบญี่ปุ่นผมว่ามันก็ทำให้ คนที่เห็นเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยากเป็นนักฟุตบอลเนี่ยได้รู้นะครับว่าการจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้โอเคเราไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะทำได้ถ้าเกิดว่าเราเห็นนักเตะเดินทางไปเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยเต็มที่กับรายการนี้มากโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแถบใต้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดหรือว่าเอเลสดอเลาะนะทุกคนมีความภาคภูมิใจในการติดทีมชาติชุดนี้คือจะบอกแค่ว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยสิ่งที่มันได้มากกว่าเรื่องของการเดินทางไปเพียงแค่แข่งขันและมีแฟนบอลเต็มสนามเนี่ยมันคือกระแสความนิยมที่มันเลี้ยงตั้งแต่ก่อนการแข่งขันคือลงสนามบินเนี่ยคุณได้ข่าวตลอดเลยนักข่าวก็ happy นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆผมว่ามันก็ควรจะมีโอเคอาจจะไม่ต้องมากมายมากเพราะว่าสุดท้าย การเดินทางไปครั้งนี้คือการไปแข่งขันนะครับเพื่อเตรียมทีมเพิ่มความจริงจังในการพัฒนาสู่ทัวร์นาเมนต์ต่อไปแต่ว่าเรื่องของคลินิกฟุตบอลที่สงขลาเขาก็ทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถที่จะไปตอบโจทย์ให้กับแฟนบอลในกลุ่มใหม่ๆได้คือกลุ่มนี้มีฐานเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแต่กลุ่มที่เขาอยากใกล้ชิดที่เขาติดตามเหมือนคล้ายๆแบบ คนที่ชอบดูละครตามดารามันก็มีเหมือนกันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นกันอย่างเช่นแฟนคลับของนิโคลัส มิเคลสันก็จะเป็นสาวๆอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็มีกำลังในการจ่ายและก็ชอบติดตามแบบจริงๆต่างๆมันก็จะมีฐานนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นโมเดลที่ดีมากแล้วก็พอเห็นแบบนี้ในมุมคนที่อยู่ กรุงเทพนะครับก็อยากจะบอกเลยว่าคือคนที่มาทำงานจากต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพมันก็มีเยอะ แต่อย่าลืมครับว่าฟุตบอลที่มันเป็นรากฐานที่แท้จริงเนี่ยมันจะกลับไปเรื่องเดิมคือคำว่าท้องถิ่นนิยมอะไรก็ตามที่สร้างคำว่าท้องถิ่นนิยมได้นั่นคือ ความยั่งยืนของฟุตบอลอาชีพซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับทีมจังหวัดอยู่แล้วแต่ถ้าเอาทีมชาติไปกระตุ้นผมอยากจะวางเรื่องของกลยุทธ์ด้วยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือภาครัฐกับสมาคมต้องจับมือกันเช่นประกาศเจ้าภาพล่วงหน้าไปเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีเจ้าภาพที่จังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้อย่างน้อย 3-4 ครั้งบอกล่วงหน้าเพื่อให้เขาเตรียมงานแล้วการเตรียมงานไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมสนามอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นการเตรียมเรื่องของระบบสาธารณูปโภคการเดินทางระบบขนส่งต่างๆร้านขายของทุกอย่างมันมาหมดเลยนะครับและพวกนี้มันจะเป็นการพัฒนาจังหวัดไปในตัวในเรื่องของ sport city พื้นที่กีฬาซึ่งสงขลาเนี่ยมันมีอยู่แล้วบรรยากาศมันดีสนามมันปรับไม่ได้เยอะแต่จังหวัดอื่นเนี่ยผมว่าอันนี้จะเป็นเรื่องดีเหมือนเอาทีมชาติไปลงตรงไหนตรงนั้นมีความเจริญเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของฟุตบอลมีศูนย์ฝึกให้เด็กๆมีอุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆมาต่อยอดหลังจากทีมชาติไทยไปแล้วก็กระจายไปจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆก่อนนะครับที่ดูแล้วเนี่ยฟุตบอลไปได้ ไปทำซะมันจะได้เขาเรียกว่าเพิ่มวัตถุดิบให้กับทีมชาติไทยและก็จังหวัดไล่ลงไประดับกลางเมืองรองและก็ลงไปจังหวัดที่อาจจะไม่ได้มีความสนใจในฟุตบอลมากนักนะที่เราไม่เคยลงไปอย่าบอกว่าไม่สนใจดีกว่าคือถ้าเราลงไปอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆสำหรับทีมชาติไทยนี่เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่ายิ่งตอนจบการซ้อมเนี่ยโอ้โหภาพที่เด็ก ใส่เสื้อชนาธิปมาแล้วขอลายเซ็นเนี่ยคือทั้งเตะยังต้องยอมอ่ะซ้อมเหนื่อยเนี่ยผมว่าทุกคนคือไม่ได้มีประเด็นหรอกว่าเฮ้ยซ้อมเหนื่อยแล้วอยากจะกลับอยากขึ้นรถเร็วไม่คือเขาเห็นว่าบรรยากาศพวกนี้คนมารอหลายชั่วโมงเขายินดีจะเซ็นให้แล้วผมชอบบรรยากาศพวกนี้มากนะครับคือมันทำให้ นักบอลเนี่ยก็มีความสุขที่ถึงแม้การแข่งขันช่วงหลังจะมีกระแสโซเชียลมาเยอะทั้งในสโมสรในทีมชาติเล่นไม่ดีโดนคอมเมนต์ด่าแล้วก็ตามแต่พวกนี้มันไม่กล้ามาหรอกครับในสนามที่จริงอ่ะมันเก่งในพิมพ์ในคีย์บอร์ดอ่ะคนที่ไปดูนี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริงให้กับทีมชาติไทยและจะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนาทีมชาติไม่ใช่พวกแฟนบอลที่มันเกรียนอยู่ในโซเชียลไปวันหนึ่งแล้วพิมพ์อะไรแบบไร้เหตุผลนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ